ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนถุงรีโมทกันครับ ก็จะกรีดถุงรีโมทตรงนี้ ออกมาแล้ว เป็นรีโมทพัดลมของเรา ตั้งแต่ซื้อพัดลมมาพลาสติกหุ้มยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวขอตรวจสอบสภาพแบตเตอรี่หน่อย ยังดีไหม ว้าว ยอดเยี่ยม จะนำรีโมทสอดใส่เข้าไปในถุง แบบนี้ครับ ทำไมนะล่ะ จะเริ่มจากการพับด้านข้าง แล้วก็ติดสกอตเทปไว้ตรงนี้ จะค่อยๆติดสกอตเทปเข้าไปทางด้านข้าง แบบนี้ ในส่วนของถุงที่ยาวเกินไป เราก็จะใช้นี่เลย กรรไกร จะตัดแล้วนะ เรียบร้อยแล้ว ถุงรีโมทของเรา ว้าว ติดตามรับชม ทู้ปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เปลี่ยนถุงรีโมทนะ